พี่น้องจ๋าเมื่อใดเมื่อใดก็พ้อแต่ของดำ เนาะ วาสนาพี่น้อง ไปเก็บแต่ของดำนี่ล่ะเบิ่งพี่น้อง มันก็งามเนาะปล่อยถิ่มก็บ่ได้เด้พี่น้อง สวยๆแหมอืม ออกใหม่ๆงามๆพี่น้องจ๋าฝนก็ตกคือเก่า เข้าป่ามันคือเก่า เข้าป่าประชดฝนพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้ะ เกิดเป็นหมู่เป็นเว้นมามาดามแจ๋ว กะหมานแต่ของดำค่ะ เบิ่งดอกเพิ่นพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิเต็มกระตาอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งค่ะมาพ้อหมู่นี่หมู่ใหญ่ใหญ่เบิ่งพี่น้องนี่ นี่ ป๊าดข่อยสะออนครับพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆโอโปะอะปะอยู่ นี่พี่น้องแนมดีๆเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่นะ ออกไล่มาพี่พี่น้อง นี่ แมนเบิดค่ะพุ่นน่ะไล่ไปพุ่น แมนเบิดโอ้ยหมานแล้วพี่น้องมาเก็บนำกันมื้อนี้ เอา ค่อยๆเก็บกันไปเนาะค่ะ เก็บม่วนๆนำกันพี่น้อง อืม ฝนก็ตกดีดีพี่น้องฝนก็ฮอตาสร้างแดดก็ออก ก็จังมาดามแจ๋วบอกนั่นล่ะพี่น้อง โอ้มื้อหนึ่งหลายเวลาค่ะพี่น้อง อืมนี่ค่ะแต่ดำสวยๆเด้อค่ะเด้อ ขึ้นน้ำเงาใหม่กันนี่ พี่น้อง ฝั่งนี้บ่มีไผมาย่างเลยพี่น้อง มีแต่ข่อยผู้เดียวนี่ล่ะ เข้าป่า เบิ่งแหน่พี่น้อง เต็มอีหลีเด้ เอาเหี้ยมาอีกแล้ว ค่อยๆเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ ยังมีเวลาพุ่นน่ะโอ้ยดอกบักใหญ่หนึ่ง ไผเห็นเนี่ยนะ หยุมเอาหยุมเอาเป็นกอๆเลยพี่น้อง อันนี้ฝนตกมันก็สิเปื้อนดินนิดจักหน่อย จ้ะ บ่แม่นน้อยๆพี่น้องพุ่นน่ะ เก็บม่วนๆนำกันออกหลายคักแตดำปีนี้พี่น้องจ้ะ เบิ่ง เข้าป่าผู้เดียวอีกแล้วพี่น้องมาดามแจ๋วก็ได้ อืมโตทากก็จะมากินของข่อยเถาะ อืม อันนี้ดอกพี่น้องเพิ่น สะอ่อนเนาะดอกงามๆเลยค่ะ ดอกเพิ่นพี่น้อง งามงามเลยค่ะ โอ้ยมื้อนี้ได้งามอีหลีพี่น้องจ้า พี่น้องก็สิว่ามาดามแจ๋วพาเก็บแต่เห็ดดำแท้สิว่าเนาะ พี่น้องเอ้ยเห็ดหวานมันก็บ่ทันออก ฝนมันตกหลายพี่น้องจ้า เห็ด เห็ดผึ้งหวานก็บ่ทันออกให้เก็บ ข้อยก็เลยพาพวกเจ้ามาเก็บเห็ดแตดำนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ยังแพงเด้อเขาเจ้าขายพี่น้องอย่าว่าซั่นว่าซี้พู้นน่ะออกไปพู้นน่ะเต็ม เต็มไปเบิดพี่น้องแม่นเบิดเลยนั่น นี่ค่ะ อยู่ดินนี่ แนมเห็นบ่ พี่น้องจ๋าว่ามันเก็บเห็ดปวก <laughs> เก็บเห็ดแตดำว่ามันเก็บเห็ดปวก สิพยายามบ่เหยียบเพิ่นนำพี่น้อง นะ ฟ้าวเก็บทำเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าหยังมาดามแจ๋วทำเวลา เบิ่งแหน่นี่ตะกร้าพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆมันแนมบ่เห็นเนาะมันก้มต่ำบ่ได้พี่น้อง เบิ่งในตะกร้าเอาแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะพี่น้องโอ้ยอย่างสวยอย่างงาม นี่แม่นเบิดเด้อพี่น้อง พ้อแต่ละหมู่นี่โอ้ย สุดยอดพี่น้องจ้า สุดยอด ข้อยย้านข้อยเหยียบดอกน้อยมันพี่น้อง เอาแต่ดอกใหญ่ๆมันพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ดอกจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ ตะกร้าก็ได้ครึ่งแล้วพี่น้องบัดตานี้ หยุมเอาหยุมเอาพี่น้อง ค่อยสะอ่อนเอาแน่ เอามาอีกค่ะ ดอกน้อยก็ยังหลายอยู่ มันพลอยแห้งพี่น้องจ้า เพราะว่ามันอ่อน ค่ะ สวยๆเลยค่ะ พี่น้องเห็ดเฟืองงามงามออกเต็มไปเบิดเลยค่ะ เต็มป่า พี่น้องอย่าฝ่าเบื่อเด้อ เก็บเห็ดมันม่วนให้ได้พี่น้อง ผู้เบิ่งก็สิเบื่อแหละเนาะมีแต่เห็ดเก่าๆก็สิว่าเนาะ ผู้เก็บหม่วนไปหนาพี่น้องเอ้ย แห้งเห็นดอกใหญ่ๆแห้งม่วนเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่งามๆมองนี่เพิ่นสิออกห่างๆแต่ว่าเพิ่นออกเป็นดอกๆแถวนี้ ดอกใหญ่นะพี่น้องนี่ นี่ดอกใหญ่ๆเพิ่นออกหลายอยู่แต่ว่าออกห่างๆพี่น้อง นี่ แต่ว่าดอกเพิ่นสิใหญ่นี่พี่น้องเบิ่ง งามค่ะ เอ้า อย่าฝ่าเบื่อพี่น้องมาเก็บซอยมาดามแจ๋ว เก็บซอยกันม่วนๆจ้ะ พุ่นออกไปทางพุ่นอีก ยอมเอายอมเอา ขนาดพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆมองเลย นี่ค่ะ นี่ โอ๊ยโดนมือโดนมือ นี่อีกพี่น้อง โอ้ยอย่าร่วงสิจ้าคนสวย เอ้า ขอยยานมีแมงอันแมงอิหยังก็เขาเอิ้นว่าแมงหนอนพี่น้องข่อยเห็นยานอยู่ พนะพี่น้องสวยๆเลยค่ะออกไปบนเต็มหนึ่งค่ะ ที่มันเพิ่นออกลายพี่น้องปีนี้ ทางสวิต แสดงว่าเฮ็ดผึ่ง ผึ่งหวานสิบ่ได้ออก เพิ่นก็เลยออกมาให้มาดามแจ๋วเก็บ คิดว่าพี่น้อง อืมคิดแทนเห็ดนะข่อย เว้าไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย อยู่ป่าผู้เดียวก็จั่งซี้ล่ะมาดามแจ๋วก็ได้ โอ้ยจะมันงามพี่น้องเบิ่งนี่ดอกแหม โอ้ยกระตาเขาก็สิเต็มได้ปะตัน พี่น้องจ้าเก็บไปแหน่ถ่ายไปนำเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งถ่ายยาวหลายมันก็สิยาวพี่น้อง ย้านพี่น้องเบื่อแฮ่งเก็บเฮ็ดแต่เห็ดเก่าๆอยู่ข้อยก็ได้ มันบ่มีหยังออกพี่น้องทางสวิต อันเห็ดเผิ้งหวานมันก็อยู่ทางภูเขาข้อยก็ไปหาบ่พ้อดอกพี่น้อง ป๊าดพี่น้องออกไปพุ่น ข้อยสิมีตะกร้าใส่บ่บัดตานี้ เบิ่งแหน่นี่พี่น้อง เอาเก็บเอาแนวมันมีล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดอันนี้ก็แซ่บคือกันแฮ่งราคาแพงเด้พี่น้อง เอาไปตากแห้งบัดนี้โอ้ยกิโลละแพงคือหยังนี่พี่น้อง เอ้า พุ่นน่ะ เก็บขาดเก็บทุ่มแล้วข้อยก็ได้อื้อฟ้าวหลาย ฟ้าวนำเวียกนำงานพี่น้องจ้า เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ มีบ่เวลาบ่หลายเด้พี่น้องมาดามแจ๋ว เวลาทำงาน มีว่าเวลาเบรกงานน้อยเดียวพี่น้องจ้า ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ สองชั่วโมงก็ฟ้าวแล่นเลยพี่น้องเอ้ย ป่าก็อยู่ไกลเติบอยู่ ขับรถยี่สิบนาทีได้ป่าฝั่งนี่ อืม พี่น้องเก็บใบไม้ออกนำนี่ มันเก็บฟ้าวเนาะเก็บใส่ หม้อตัวไปเบิดก็บ่งามปานใดเบิ่งเห็ดนะพี่น้องเห็ดงามงามพอสะออน อุตสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายบ่งามก็อุตส่าห์เบิ่งให้มาดามแจ๋วนี่ มันฟ้าวพี่น้อง ชีวิตเร่งรีบให้ได้อยู่ต่างแดนนี่ บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ฟ้าวฟ้าว มันดำหลายก็แนมบ่เห็นพี่น้อง บางทีข้อยละสิเหยียบเอาพุ่นล่ะ กดว่า งามอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะ ออกนำฮ่มไม้จั่งซี้อื้อถ้าเพิ่นออกนำดินจั่งซี้ก็สิล้างยากแหน่จักหน่อยอยู่ แต่ว่าก็ออกมาแล้วก็เก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันงามอยู่เห็นบ่คะ แต่ฝนตกมาก็สิ ล้างยากอือนี่ค่ะ เต็มตาเต็มตา ถ้าใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะมีเวลาเก็บเอางามๆนะ นี่มันหลุดโอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง ชีวิตของแจ๋ว แต่ละมื้อแต่ละเว็น อืม เวลาน้อยมาก แต่อยากเข้าป่า คนมันมักพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าพวกมาดามอยู่ต่างแดนเก็บแต่เห็ดเพราะว่า เก็บแต่เห็ดเพราะว่ามันมักพี่น้องบ่แม่นหยังดอก เนาะ คนมักเก็บเห็ดพี่น้อง โอ้ยฝนตกมา ก็เลอะแท้ เลอะจังเลย แต่ก็สวยอยู่ เงานี่ เงาไหมเงานี่พี่น้อง โอ้ย ถ้าไปงามเถอะ พะนะ เฮ็ดได้ใดพี่น้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งจึงเก็บเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน นี่ เบิ่ง นี่ เต็มผุนกับแม่นไปทางผุนกับลายพี่น้อง มาทางนี้พี่น้องบัดตานี้เบิ่ง นี่ค่ะ ลายโอ้ย นี่พี่น้องเบิ่ง ว่าแม่นหน่อยๆค่ะ บัดตานี้มาทางพี่อีกพี่น้อง เบิ่ง แม่นเบิดค่ะ สั้นอยู่บ่พี่น้อง นี่ เก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาดามแจ๋วสิเก็บฝ่าวจักน้อยมีเวลาอีก ครึ่งชั่วโมงพี่น้องจ้า ป้าขอสิเก็บเบิดบ่นี่ครึ่งชั่วโมง พี่น้อง มาเก็บน้ำกันบ่ฮู้สิเริ่มต้นจากหม่องใดพี่น้องจ้ามันหลายหลาย อันน้อยก็ย่านเหยียบมัน ปาด ปัดโถปัดถังกะละมังคุพี่น้อง โอ้ย หลายแฮง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ยมองหน่อยก็ปล่อยไป ขอย่านไม่เหยียบขอยโยเอาพี่น้องเอ้ย เอามาเก็บน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มองหน่อยเก็บไปสักก่อน ถ้าไปคักไปแน่เห็ดแตรดำปีนพี่น้อง ปาด ออกเป็นยุ่ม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 ไป สีแห้งงามมีแต่ดอกกันไง โอ้ยพี่น้อง เอาฝ่าวคักฝ่าวแน่แท้ข่อย เก็บเห็ดฟ้าวฝ่าวพี่น้อง ใบไม้โลนขอยกระย่านพี่น้องหมักไม้โลน มันข่อยเข้าป่าผู้เดียวเนาะ มันทั้งสีคำแล้วพี่น้องเอ้ย ฝ่าวคักฝ่าวเนี่ยอีนี้ โอ้ย นี่ ฟังนี่เก็บเก็บให้พี่น้องเบิ่งกะเก็บบ่ค่อยได้ดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อเก็บเร็วเก็บฝ่าว ฝ่าวแห้ง เอ้า ฝ่าวแห้งสิได้ปิดคลิปดีๆอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะ คือฝ่าวคักฝ่าวแน่แบบนะ พี่น้องจ้าเบิ่งนี่ก็เบิ่งเบิ่งน้ำข่อยแน่นี่ มันลงงามบ่ลง มาทนหลายคักพี่น้องจ้ะ โอ้ย มาทนแต่สิเก็บหมานนะพี่น้องหมานคักหมานนี่อีหลี เอาพี่น้องจ้ะฝ้าวเก็บก่อนเด้อมันสิค่ำ พี่น้องจ้ะ สิออกมือก็ยังเต็มไม้เต็มมืออยู่ค่ะพี่น้อง ขึ้นเต็มเลยค่ะ สวยๆเลย เก็บฝ่าๆใบไม้เต็มมือเลยกันพี่น้องเอ้ย เอา สิได้ลาพี่น้องเอาเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่ามัน ฝ่าวนำงานค่ะพี่น้อง นี่ มาดามแจ๋วก็ได้เกือบเต็มตาอยู่พี่น้องมื้อนี้เต็มตาจนบุ่มมีแต่เห็ดอย่างเดียวอ้อยต่อยคือเห็ดแตดำเด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่น้อง สวยๆเลยค่ะ พี่น้องสิเมื่อสิเมื่อ สิเมื่อผัดแห้งเห็นลายกว่าเก่าพี่น้องจ้ะ อือ ผมไปคักไปเนี่ยเถอะพี่น้องปีนี้แม่ นี่ค่ะ โอ้ยเหี่ยมือเหี่ยตีนไหล เก็บเฝ้าเก็บฟังพี่น้องจ้ะ เก็บเฝ้านี่เฝ้าน้ำเวลาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สิเบิดเวลาแล้วเบิ่งเลยพี่น้องเฮ็ดข่อยก็ยังเต็มพื้นอยู่ พี่น่ะ พี่น่ะ ออกไปพุ่นน่ะเต็มพี่น้องจ้าเต็มอีหลีพี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศป่างามๆสวยๆมาฝากกันค่ะ มื้อนี้ก็มีเวลาเก็บเห็ดอยู่สองชั่วโมงพี่น้องจ้าต้องฟ้าวกลับไปทำงานคือเก่าเนาะเอาค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากกดติดตามให้กำลังแรงใจมาดามแจ๋วในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็หมานคือเก่าค่ะมีแต่เห็ดแต่ดำอ้อยต่อยค่ะดอกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะอาจสิบ่ได้เก็บให้เบิดเบิ่งเก็บฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะอาจสิเก็บบ่สวยปานใดก็ทนเบิ่งคลิปให้มาดามแจ๋วในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มาเก็บเห็ดก็ข้ามเนาะพี่น้องเนาะเอาพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ หวานมาเลยค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เบิ่งเนี่ยค่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆค่ะ สุดยอดสุดยอด